เอาอะ
กูอยากเป็นข้าคอก
อันเจ้าเป็นไผเกาะเจ้านี่เป็นไผเกาะ
หัวจะจ้อย
ผู้ใดละผัวจะต่อยน่ะ
นี่แหละพระเยซูลี่
เอ้าพระเยซูลี่เขาคือว่าตายแล้วสนะ
ตายจะเที่ยวกูว่าท่านตาย
เจ้าท่านตายจริง
ปีนี้กูว่าตาย
ปีหน้าเนี่ย
พ่อเนี่ย
มันออกมาแซงกันทีเดียวเนี่ย
อันนี้ซื้อยังไง
เอออะไรนะ
ไม่อย่างพอ
เจ้าซื้ออย่าง
เอาแม่รถขั้นเดียวกันยังถือว่าถามซื้อข่อยอยู่
รายงานเนื้อรายงานตัวไปเทียละตัว
อีปอบจีนเบิ้ง ก็ด่าหาเขาตกตัวตัว
นี่
ทำท่าโมหยากัน
โอ้
มึงเจอว่าอะไรมึงไปดีกูอยู่เนี่ย
มันเป็นสิ่งที่ยังไง
ก็ได้อันนี้มาหาพวกผีต้นหนาคนมา
บอกพี่น้องคนเจ้าซื้ออย่างว่าจะบ้านไหน
จ้าอีหลาสุดงามนี่ผู้งามอยู่นี่ซื้อน้องหม้อสาวแต่แวะเสียงอีสานสวัสดีค่ะ
เสียงอีสาน
จ้างามบ่
งามอยู่สุดเอาพูดต่อไปเบิ่งลูกพูดต่อไปซื้อหยัง
อย่า
ก็รายงานตัว
เสียงผมมือคอยลงคอยลงตั้งบาทแรกแล้ว
เออมึงก็บอกพี่บอกน้องซอยมึงตัวเอง
ใส่ใจเด้อเด้อแม่ ขันคอยเบ้าแล้วห้องคือแห้งๆไอ้เด้อ
โอ้ยไปเนี่ย
เออตบมือแห้งๆไอ้ความเด้อเอาเด้อ สวัสดีค่ะน้องซีเกมเสียงอีสานค่ะ
โอ้ย
สมอยู่สมอยู่
เอาก็คนจะตกลายกูจักดู
เออสมกับพอกับเมมันมา ไปไงรถกับเมละนางอยู่หนาห้าง
ให้ขอนแก่น
อันจะมาสัวกันไอ้ก่อยรายงานตัวเนอะจะมาขอรายงานใกล้ๆเดี๋ยวเบิ่งละไทยขอนแก่นขึ้นหน้าเลยเด้อเด้อ
บ่ได้เลยแค่ไหนเขาเจ้าคือนั่นหนีท้องกระสอ
เพราะฉะนั้นหน้าแหล่มันเป็นเรื่องที่จะต้นเพราะท่านเข่าผู้กลัวนี่ กลับว่าเป็นอย่างเราพี่น้องป้องไปทุกให้เงี้ยไฟใส่เพื่อนแล้ว เอารายงานเนื้อรายงานตัวกับพี่กับน้องผู้การชอปเปอร์เจษฎากรเสียงอีสานสวัสดีค่ะ
พี่น้องอาจจะจำได้ อีอันนี้ละด่าพ่อใหญ่ประยุทธ์ดู
นี่จบครับเอ้ยผัวกูต้นผัวเจ้าสิเออพยาบาลนั่นนี่กับผัวกู ชุมชนคนบ้านม่วงนี่ผัวกูเบิ้ล
อันเรื่องความโกงความหลักยาวมาบอก ไม่ได้อ่านกันตัว
แมน
เดี๋ยวมานอนเบิ่งมารับเสียใช่ไหม กูซื้อบัตรกับมานอนเบิ่งกูข่อยครับเนาะ
VIP ตอนนั้น VIP
เออ
นอนแล้วนอนแล้วกับพิจารณาละอีนี่กระเทยอีนี่กระเทยกระเทย พักที่เท่านั้น
นอนไปเลยนอนแต่ว่าปันไดหรอกถ้ามาทางขาออกโอ้
อันผู้กระขังบักหอยมันมาของไงอยู่แถวนี้
วางสัตว์
บักหอยเน่าอยู่แถวนี้บ้า
นั่นว่ากองเงินลอยกัน
เออ ขึ้นลอย
คุณเงินร้อยจากไอ้เกน้อยเมื่อขอนแก่นกันแล้วกัน
เจออะไรอยู่นี่
ไปยัง
เจน้อยอำเภอชนบท
จี้กูตัวนี้
จิ๊กเจ
เออ
เออ ให้กับผู้ให้
จะไอเรียน
ไอเรียน
เขาเจียอย่างต่อไปเอาพาพี่น้องมวนซื้อโน้ตเซล
แม่นแม่นแม่น
มวนมวน
ครับ พาพี่น้องมวนซื้อโน้ตเซลเอิญล่มเอิญอย่างกันพันมันหอน
มึงจะเอิ้นฝนเด้อ
เดี๋ยวผมเด้อ
ล่มซาคนหลายใจจากชอปเปอร์เจษฎากรพี่น้องฝากพี่ตอนน้องเด้อพี่น้องเด้อโดยเฉพาะผู้ตบมือข้างหน้านี่แหละอาจารย์เริ่มสูงแล้วพี่น้อง ลูกขึ้นมาก่อนเป็นผู้ลูกแล้วแม่เด้อเสียอาชีพเป็นวัดนิดนึงเด้อพี่น้อง เสียเงินมาให้ได้เสียไปเงียวนั่นโอ้แล้วไปขายบักม่วง เขา ออกโอ้ เป็นห่วงกลม คือสายลมลงเป็นลาว จากว่าเป็นลมหนาว หรือลมอย่างโน้แม่ป่าบางคือป่าดอกพะแทน สาวหัวใจแรงขึ้นหอดมาดอกคนไก่ หรือเขามีลายใจจนว่าสายเอ้ ยโอ้ยลม อารมณ์ซาไทยขอนแก่นหลายใจทั่ว
โอ้ ลุกขึ้นมาฟอนลุกขึ้นมาฟอนพี่น้องเด้อ
ลมซาคนหลายใจพี่น้องชอปเปอร์เจษฎากรฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ทั้งนอก
สีสันยุคใหม่
ผู้ทั้งนอกเข้าซื้อบัตรเข้ามาเด้อ ผู้ทั้งในนี่มวนแล้ว
สายลมตุลาออกภาษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวหน้าคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนหาคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกไม้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมซาซาอย่างน้อสายลมปีนี้ กระแสลมพัดมาถึงได้ดีคนคอยว่า จำคำอายสัญญาใจได้ไหมคนลาคนอื่นบอกนานแล้วนะคือบอกมาดักสัญญา ใจเยอะ พวกอายใส่บ่บางจะเถื่อพวกอายใส่บ่บางจะเถื่อหมดเอาเรือรถจอดเทียนใส่ตัวคนกูว่าเงาทักไอ้บอกที่ของของเรื่องสิก่อไก่เมืองอยู่หน้ากับน้องสายลมบอกคืนเดือนเดียวมาหอดแล้วนะหอดแล้วนะตะโกอายบอกคือเมื่อวานซื้อน้องตื่นคือบลุกขึ้นมาเต้นแม่ ครับคุณพ่อนะอายุนะพี่สี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันอยู่ที่น้องฟังแล้วสะเทือนใจโทรหาไอโทรต่อได้ก็บ่ติดเห็นมือถือปิดน้องเห็นที่บุญวายมีคนเขาบอกว่ามือถือละลุงคนของไงบอกคอยรับสายบอกหัวไป โอ้โบมาขอบคุณที่งานจากรอยเอ็ดเด้อ ดูที่ลาสัญญาเปลี่ยน อยู่ที่พาสัญญาเพียงสายลมเวียนแต่มองบอกหลับเป็นกองอยู่นะสายลมสาเมื่อออกพรรษาเสียงลมพรรษาว่าไอ้มีแฟนไปบอกน้องผู้คอยอยู่นะ ไอ้ลืมไอ้สาพบมา บ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเว้าใส่จะต้องมีน้ำตาอีแม่เสียไล่ฟอน สัญญาละห้าคอพวกลง สัญญาละห้าคอพวกลงเสียงรถตึงๆกันสันยังไงไอ้ยืนยันไกลไกลเฮ้ไกลไกลละไกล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  ไกลไกลละไกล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 ยังสี่แมนบ่นอนน้องจะรอก็ได้พอได้แต่อยู่รถไปก็ได้ยินจากปากไอ้ยาปากไอ้ลงซาได้ซาไทยขอนแก่นหลายใจ ซาผู้สาวบ้านทุกหลายใจ อยากอายบ้านเด้อ ขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนเด้อพี่น้องเด้ออาจั่ว สาวนายังคอยโดดแต่หมูแต่แหวน กี่ปีแล้วน้องที่ให้น้องรออยู่นะ ไอ้บอกมาตามคำสัญญาหรือลืมคนหาแล้วบอก ไปมีแฟนใหม่ แล้วบอกไอ้ที่ก็ท้อมอน้องคนที่ตั้งตารอผู้บ่าวมาขอบอกเคยสนใจ หลายปีพ้นผ่านนานจนกลายเป็นสาวแก่ นั่งเหงาอยู่หลังคันแท้เขียนบัก